สิรินเอาของไปขายทั้งหมดแปดอย่าง ออเดอร์เยอะมาก ตายแล้วนี่ฉันไปลงนะหน้าทองที่ไหนมา
Non, mais ça y est, on a... Vous voulez pas? Non. Ouais, pourquoi?
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รัก พรุ่งนี้ไปขายของค่ะ คืนนี้สิรินเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ออเดอร์เยอะมาก เยอะแบบว่าโอ้ยใจสั่นใจสั่น ตายแล้วนี่ฉันไปลงนะหน้าทองที่ไหนมา <laughs> ออเดอร์แบบ แล้วก็แต่ละออเดอร์นะแบบจุกๆทั้งนั้น ออเดอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ คืนพรุ่งนี้นะคะ จะมีแข่งแฮนด์บอล รอบชิงชนะเลิศสิรินก็เลยลงโฆษณาบอกลูกค้าว่ามีแข่งรอบชิงนะ คืนพรุ่งนี้ เธอสามารถซื้อไปเป็นกับแกล้มหรือว่าอาหารตอนดูบอลได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสิรินจำได้เมื่อปีที่แล้วสิรินให้ไอเดียลูกค้าแบบนี้นะคะ แล้ววันนั้นก็ขายดีมาก เออจำวันที่หม่าม้ากับทัศนีมาช่วยสิรินได้ไหม ขายดีไหม ผัดหมี่เยอะไหมเหมือนกันวันนี้เหมือนกันเลยจ้ะ แต่วันนี้สิรินทำคนเดียวนะคะ ตู้เย็นเต็มอ่ะไม่มีที่จะใส่แล้วมาดู ไส้ซาโมซ่าห่อไม่เสร็จนะคะ เอาไว้มาห่อวันหลัง พรุ่งนี้ขายผัดหมี่หรือผัดหมี่ซั่วนะคะ เต็ม และพรุ่งนี้นะสิรินเอาของไปขายทั้งหมดแปดอย่างเธอแปดอย่าง ขายคนเดียวจ้า ดูสิ ร้อนเงินหน้ามืดขนาดไหนอะต้องรีบหาตังค์ช่วงนี้เพราะเดี๋ยวจะไปรับรถแล้วนะจ๊ะ แปดอย่างก็มีปอเปี๊ยะไก่ปอเปี๊ยะกุ้งซาโมซ่าเนื้อไก่ชุบเกล็ดขนมปังเกี๊ยวกลมนึ่ง ผักรวมทอดกล้วยหอมทอดและผัดหมี่ซั่วค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอย่างฮู้พรุ่งนี้มันแน่ๆเลยสิรินคิดไว้แล้วพรุ่งนี้สิรินจะต้องออกก่อนปกติ ไม่อย่างนั้นไม่น่าจะทันนะคะ และไปลุ้นกันนะจ๊ะพรุ่งนี้ค่ะไปค่ะอาบน้ำนอนแล้วพรุ่งนี้ไปขายของกัน มันอีกแล้วจ้ะพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ วันขายของจ้ะ อันนี้คือของทอดทั้งหมดของวันนี้นะคะที่เตรียมไปขาย แล้วก็ผัดหมี่ซั่ว หนึ่งตะกร้า สามกล่อง เยอะมากอ่ะ โอ้โห ออเดอร์ล้นหลามจริงๆ จะไหวไหมเนี่ยวันนี้ ซอส อัดไปเต็มลังเลยนะคะ ปกติเอาซึ้งไปแค่สองชั้นนะคะ วันนี้เอาไปสามเลยจ้ะ
Aller chercher à manger aussi. Des livres. Donc ça sera des trucs. Ouais,
สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คุณผู้ชมคะ ตอนนี้สิรินรู้ตัวแล้วค่ะ ทำไม่ทันแน่นอน ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งจองมานะคะ ชุดใหญ่ทั้งนั้น สิรินยังใส่ถุงไม่เสร็จเลย แล้วเดี๋ยวสักพักลูกค้าใหม่ก็จะมาแล้ว สิรินต้องโทรตามพ่อเลี้ยงมาเดี๋ยวนี้ค่ะ <laughs> C'est pas souvent il est là.
Ah non.
Je pense jamais.
Non, j'ai jamais vu première fois.
J'ai pas le temps. Euh, est-ce que vous voulez un ticket?
Non, ça ira, merci.
Je me chauffe pour la finale de handball ce soir.
Ah ouais, ouais, ouais. Ah, tu m'étonnes. Bon, c'est beau là. Et puis ouais, il y a plus à gagner, ouais, c'est ça. C'est ça le.
Ouais, vous avez des bouchées vapeur aussi.
Oui.
Ouais, je les ai pas comptées.
Ah, bah je vais.
C'est ça, je me suis arrêté à ça, je les ai pas comptées. Euh... Petite sauce de, de bouchée vapeur, tu, tu as mis
Voilà.
Non, pour les bouchées vapeur, les la couleur.
Oh là là là.
On commande.
Tu peux tenir ça, je vais voir si j'ai de la monnaie dans ma pochette parce que
Je
Moi aussi, c'est tout, je vais ça.
Ouais, madame, il y a des... Non, il n'y a pas de bouchée.
Ça va, voulez pas que tes huiles soient trop, euh, comment dire,
Mais j'ai préparé ça, chérie. J'ai préparé.
C'est bon, c'est déjà.
Les nems. Euh...
Deux, deux sacs que fait.
Ah non, j'ai fait la madame.
Oui, et là.
Par contre, la population
Et moi, en plus, je suis refroidi, je viens de Villers à pied, là.
Le milliard à pied.
Ouais.
Ouais, c'est une belle balade.
Donc, je suis refroidi, là.
Ah, toi.
Ouais, ouais, bah, on va piquer ma place. <laughs>
Laisse tes chaussures.
Ouais. <laughs>
Je sais plus, j'ai déjà vu ça.
Ouais, mais ils avancent pas, t'es.
Euh, ah oui, quatre, euh, du coup, quatre quarante, excusez-moi.
Pour les bouchers. Non, mais c'est pas grave.
Il y a plus couvert.
Euh, je vous centimes. Voilà.
Merci beaucoup.
Dites-moi, madame.
Je vais vous prendre quatre samoussas euh, bœuf, s'il vous plaît. Ouais. Ensuite, je vais en prendre euh, quatre poulets et trois crevettes.
Un peu.
On va les mettre dans
Ouais.
Vous m'avez dit quatre poulets.
Quatre poulets, trois crevettes.
Quatre poulets, trois crevettes.
Et, euh, eh. Ils ont fait quoi les filles hier, tu vois?
Regardez.
Ouais.
Ils ont gagné euh, quarante-quatre euh, à vingt-deux.
Là, j'ai vu sur le truc de la boîte.
Ce sera tout, je vous remercie.
Ça sera tout?
Ouais.
เอ่อ encore une boîte banane.
Deux bananes, ouais.
Banane, ouais.
Merci beaucoup, bon dimanche.
Merci, bon dimanche à vous.
Merci,
Merci, au revoir.
au revoir.
Au revoir. Euh, ah oui, elle m'a envoyé un S M S.
หมดเกลี้ยงจ้ะ อันนี้พ่อเลี้ยงกลับไปเอาใหม่มาให้นะจ๊ะหนึ่งถุง ลูกค้าขอ เดี๋ยวเขากลับมาเอานะคะ ไม่เหลืออะไรเลย หมด สามลังที่เอามา เกลี้ยง ผักเกลี้ยง กล้วยเหลือแค่นี้ มาถึงช่วงท้ายคลิปค่ะ วันนี้สุดๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นยอดขายนะคะ ก็ขายได้ดีที่สุดตั้งแต่เคยขายที่ตลาดนี้มา ตลาดนี้นะ ไม่ใช่ตลาดใหญ่ที่เขาจัดเทศกาลนะคะ ยอดปังมาก ทำไม่ทัน พ่อเลี้ยงมาเอาของให้นะคะ ทั้งหมดสามรอบ คือของมันหมดไปแล้วอะแต่ลูกค้ายังมาอีกเรื่อยๆ รอบสุดท้ายรอบที่สามอะก็คือขนมจีบอีกหนึ่งถุงนะคะ ถุงนั้นน่ะสามสิบลูก คุณปู่มาเหมือนเดิมนะคะ มาช่วยเก็บของเหมือนเดิมประมาณช่วงเที่ยง คุณปู่ยังเห็นคนต่อแถวอยู่เลย คุณปู่ก็เลยปล่อยให้เราขายของไป คุณปู่ก็กลับบ้านมานั่งดื่มรอที่บ้าน วันนี้มันมาก มันสุดๆไปเลย แล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ยขัดใจซิลินสุดๆเลย ช้า อืด แล้วก็คุยมัวแต่คุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยทำให้แถวยิ่งยาว งานก็เสร็จช้า แต่ก็ยังดี <laughs> ดีกว่าไม่มีใครมาช่วยซิลินเลย เพราะว่าซิลินทอดของไม่ทันนะคะ ละไม่ได้ คราวหน้าถ้าออเดอร์เยอะขนาดนี้นะ ซิลินจะเอาหม้อทอดไฟฟ้าสองช่องนะคะ ตัวใหญ่อะเอาไป นี่ซิลินออกเช้าแล้วนะ ออกก่อนปกติอีก แล้วกลับก็กลับทีหลัง ช่วงนี้อะไรก็ไม่รู้ลูกค้าเยอะ เยอะจริงๆ กระหน่ำมากินของทอด เราเองเป็นแม่ค้าเรายังตกใจเลยลูกค้ามาจากไหนเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ว่าขายดีแล้วนะ แต่วันนี้ขายดีที่สุด คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะพ่อเลี้ยง โอ้ย อย่างมาจ้าแตะจ้าว่าจ้าล้ำเหลือ <laughs> ขัดใจสุดๆไปเลยอะซิลินก็บอกเขาว่าทำให้มันเร็วๆกว่านี้หน่อยได้ไหม เขาตอบซิลินว่าไงรู้ไหมฉันรีบไปไหน เดี๋ยวก็เสร็จ เออ จ้าเพราะคุณจะรีบไปไหน เดี๋ยวก็เสร็จ โอ้ยคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกนะ เพราะซิลินอะสนุกมากมันมาก แล้วลาไปก่อนนะคะ ไปพักผ่อนละ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอโฮบัวอาเบียนโต ปอเลียง ยะการยะงาน จ้าแต่จ้าว่า <laughs> ตาจะลืมไม่ขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> เหนื่อย